แม่ใหญ่เคยภาวนาเคยเข้าวัดภาวนากับเขาได้ไหม
เคยแต่ มาเป็นอันนี้หลายปีแล้วเลยละไปเลย
เนี่ย วัดบ้านหรือวัดไหน
วัด บ้านโคกเบื้อง
วัดบ้านโคกกระเบื้อง ไม่ใช่บ้านตอนนั้นนี่นะ
ไม่ใช่ฉันไม่ได้อยู่นี่
อ๋อ เนี่ย โอ้ไปอยู่นู่น ทีนี้ลูกรับละไอ้รับมาอยู่นี่
ลูก หมู่อื่นไปทำงานเมื่อบ่ไปผู้เดียวนี่เลยมาอยู่กับหมู่นี่
อ๋อ
สองนี่
อ๋ออ๋อโอ้เคยปฏิบัติธรรมมาอยู่ เคยจำศีลมาอยู่แต่นะ
ไม่เคยไปจำศีลหรอกไปวัดซื่อๆไปวัด
อ๋อไปทำบุญ ทำบุญวันพระวันเจ้าธรรมดานี่แหละ
จ้ะ
อ๋อ ไม่เคยภาวนา <coughs> เอาแม่ใหญ่คิดถึงเล่นปีถ้าแม่ใหญ่ตรงนี้ คิดจะจ่อว่าพอเล่นปีเนี่ยเลยจิตมาสงบ จ้าเป็นกระดูกซี่โครงชิ้นล่าง เป็นร่องกลางของตัวนี้กระดูกซี่โครงชิ้นล่างเนี่ยจากท้องขึ้นมานะมือคำๆจะเป็นกระดูกลื่นดอก นั่นแหละลิ้นปี นั่นแหละเอาเพ่งด้วยแม่ใหญ่เลยเนี่ยเพ่งเนอะจี้นะจี้เพ่งที่ลิ้นปีเนี่ย คิดจี้ที่ลิ้นปีเนี่ย ถ้าคำเลยจะเจ็บดอกเจ็บเจ็บนี่ลื่นเป็นกระดูกลื่นๆดอก อยู่ตรงมุมเฉียงลงมาแง่พอดีเลยตรงกลางนะ ลิ้นปี กระดูกซี่โครงชิ้นล่าง เห็นไหม ไม่เห็นเนี่ย <laughs> ถ้าไม่เห็นทำไงล่ะ ไม่เห็นก็ไปถูกจุดนะ ถ้าไม่เห็นก็ได้ไม่เห็นเนี่ยมันจะเป็นร่องกลางก็เนี่ยเราจะเป็นกระดูกซี่โครงชิ้นล่างที่มันลงมาอย่างเงี้ยนะไม่ใหญ่
ไม่เห็น
ไอ้ตรงกลางเนี่ย
ไม่เห็น ไม่เห็น
ลองมือคำๆดูจะเป็นร่องเป็นจากพุงขึ้นมาจากพุงขึ้นมาอะไรจะเป็นร่องตรงเนี้ยไอ้จะเป็นกระดูกขาวเราลื่นดอกจะเป็นกระดูกลื่นๆนะเรามือค้ำเราเป็นลื่นๆนะ
ไม่เห็นหรอก
<laughs> ไม่เห็นเนี่ย ทำยังไงล่ะไม่เห็น บอกกันด้วยหลอด มองไม่เห็น คือเขาไม่เห็น <laughs>
ขอโทษที่เป็นยัง นี่นะ
นั่นแหละลื่นๆดอก ต่อไหลจะเจ็บ
นั่นแหละ
อะไรอะไรอาคำแล้วก็นึกถึงตรงนั้นแหละคิดถึงตรงนั้นแหละนั่นแหละลิ้นปี มันเป็นกระดูกขาวอ่อนดอก นั่นแหละคิดถึงเอาทีนี้พอรู้ตำแหน่งแล้วก็คิดเอานะถูกแล้วไม่ใหญ่ทีนี้เอาถูกเป๊ะเลยทีนี้ ถูกไม่ใช่นี่เป๊ะเลยเอาเพ่งที่นี่ไม่ใหญ่เพ่งจี้นะจี้เพ่งที่ลิ้นปีเนี่ย ได้แค่นึกไปนึกมาเนี่ยก็ได้ระดับสูงเลยนะพุ่งเลยทีนี้โอ้ แตกละ แตกพัวเลย กิเลสแตกจากจิตเลย เบาเลย ลองเพ่งใหม่แล้วอมไม่ได้แล้วพุ่งแล้วจิตพุ่งขึ้นไปความรู้สึกพุ่งทะลุหนังหัวไม่ใหญ่ไปแล้ว ความรู้สึกอ่ะ พุ่งทะลุหนังหัวไม่ใหญ่ไปแล้ว นั่นแหละความรู้สึกตัวนี้แหละต่อไปนิพพานแต่ตัวจิตตัวนี้จิตผู้รู้ต่อไปจิตที่เป็นสภาพรับรู้ รับรู้เรื่องของความทุกข์รับรู้เรื่องความคิดนะ รับรู้เรื่องความหลงอะไร ไอ้ความทุกข์กับความหลงเนี่ยเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่ใช่ตัวตนดอกไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แต่การรักษาจิตไปเรื่อยๆเพื่อให้จิตของมาสงบ จิตมาสงบเราก็จะเกิดปีติความเกิดปีติสุขเย็นนะให้เราเลี้ยงจิตใจไปนะเพื่อบำบัดพวกความหลงมันแทรกเข้ามาตลอดเวลาไอ้ความหลงนะมันห้ามไม่ได้เราห้ามไม่ได้หรอกมันเป็นสังขารเป็นความคิดของคนอื่นแทรกเข้ามา เราห้ามไม่ได้ดอกก็ได้แต่นี่แหละได้แต่สำรวมนึกถึงลิ้นปี่ไปเรื่อยๆเพื่อเป็นการรักษาจิตนั่นแหละที่นี่จะได้เสวยความสุข สุขเย็นปีติสุขเย็นเนี่ย นี่ใหม่ๆเนี่ยจะมีกิเลสพุ่งขึ้นหน่อยนะ ใหม่ๆเพราะจิตสาสางกิเลสช่วงระหว่าง7 วันเนี่ย แต่มันจะจิตจะสงบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดจนกว่าจะครบ3 เดือน พอครบเดือนที่3แล้วเนี่ยจะสงบดีทีนี้ นิ่งทีนี้จิตมันจะนิ่งเด้อจะรู้สึกว่านิ่งนิ่งว่างเบาโล่งเบาสบายนิ่งว่างโล่งเบาสบายเนี่ยอาการตัวเนี้ย เนี่ยมีแต่ความสุขเดี๋ยวทีนี้ผิวพรรณก็พองขึ้นเดี๋ยวทีนี้นะพอจิตใจมีความสุขดีเดียว นี่ง่ายๆนึงไวจน ว่าไม่ใช่เคยไอ้เรื่อง แบบว่าคนแก่เนาะคนแก่จิตจะไม่ค่อยไปไหน อยู่แต่บ้านจิตก็อยู่กับเนื้อกับตัวน่ะคือสำรวมตามอายุเนาะ อะไรก็เลยปฏิบัติได้ง่ายหน่อยถึงจะไม่เคยปฏิบัติก็ได้ เนี่ยสังเกตจิตไปเรื่อยๆสังเกตความรู้สึกไปเรื่อยจิตรู้ดอกความรู้สึกมีความหลงไม่มีความหลงนะความรู้สึกของตนเองนะจิตของตนเองเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวก็รู้ดอกเดี๋ยวก็ค่อยชัดไปดอกไม่ใหม่อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไรดอกแล้วแต่คนนะกันนี่คนรู้ก็รู้คนไม่รู้ก็ไม่รู้ตามที่เคยแจกมาส่วนมากถ้าไม่เคยปฏิบัติธรรมเนี่ยส่วนมากจะไม่รู้เลยว่าตนเองบรรลุธรรม แล้วจิตเป็นยังไงก็ไม่รู้ ก็เลยแนะนำแต่ว่าสังเกตความรู้สึกแต่ความรู้สึกอยู่ตรงไหนจิตอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ อย่างเช่นว่านึกถึงลิ้นปี่ปั๊บเนี่ยความรู้สึกมันจะมาสงบใต้ลิ้นปี่เราก็จะเห็นอาการของความรู้สึกนั่นว่าเอ๊ะความรู้สึกของเรามันมีความหลงหน้าความทุกข์ก็ไม่มีหน้านั่นแหละเอาตัวนั้นมาสอนตนเอง แล้วความทุกข์ความหลงนั้นมันเกิดจากอะไรมาจากใครเนี่ยก็ค่อยสังเกตไปดอกก็ค่อยรู้ไปดอก ก็ค่อยชำนาญเรื่องรู้ไปดอก พอชำนาญนักเขานักเขาโอ้ความทุกข์มันเกิดจากคนนี้ความหลงเกิดจากคนนี้ที่นี่ก็จะวางได้ไวขึ้นง่ายขึ้นแต่ก็อาศัยหลายปีหน่อยนึงดอกรู้อยู่แต่มันไม่ชัด ว่าความหลงมันเกิดจากคนนี้แต่มันไม่ชัด ว่ามันจะเป็นลักษณะเหมารวมจิตหลายดวงเข้ามา ทีนี้พอมันชัดเนี่ยเราจะรู้ว่าเป็นของคนนั้นคนนี้ความหลงนะมันจะแยกได้ นั่นแหละคือชัดตัวนั้นก็วางได้ไวขึ้นทีนี้นั่นแหละอาการของไอ้สังเกตจิตนะไปแล้วไม่ใหญ่ทีนี้ แล้วแหละ ง่ายจนแบบ